อยู่ที่บ้านมีตัง
วิ่ง
จริงเหรอ
เออวิ่งมาแล้วนะ
ก็นอนกับมันทุกคืนเนี่ย
รู้ชื่อ
เออ
รู้ชื่อ
มีรู้ชื่อมีเรียกมีตัง
รู้ ถ้ากลับบ้านไปไม่อุ้มงอน
อยู่ไหนลูก
นั่งหันหลัง
อ๋อ
หันหลังให้อย่างเงี้ย
ให้เลยนะ
ไอเนี่ยเวลา
เหรอเออ
อ่า
จะกินกาแฟอะ
นอนซบนะนวดให้ด้วยนะนวดทุกวันนวด
เวลาจะกินกาแฟเรียกอะตามถ้าอย่างอื่นไม่หือไม่อือ
เออ นวดทุกวัน
ไปเคาะประตูเคยเคาะประตูไหมแมวเธอ
ทุกคืน 4
อ๋อ
เนี่ย
ทุ่มมันจะเข้าห้อง4 ทุ่ม
เออ
อย่างเงี้ยทุกวันทุกวันเช้ามาจะต้องไปเรียกกูจะตื่นได้แล้วกูจะออกไปข้างนอก
เออมากินเออเออเออ
ไปเรียกทุกวันกลางคืนเหมือนกันอ่ะพอจะนอนเอาอีกแล้ว
ร้อง เข้านอนด้วยไหม
ไม่ให้นอนพอจะเคาะอีกแล้ว
ไอตัวที่บ้านอะ 4 ทุ่มจะเข้าห้อง
รู้เวลา
ขนหลุดเยอะไหม
เคาะอีกแล้วอยากจะ
นะ
ขนแมวหลุดเยอะไหมพูดเยอะเลยเนาะ
เข้าออก
เออขนเยอะแต่อันนี้เยอะกว่านะมันตัว
กวาดบ้านที
โอ้เยอะ
ยาวขนยาวไอ้นั่นขนสั้น
เยอะมากเลย
ขนเยอะ
4 ทุ่มมาแล้วตะกร้าแล้ว
ลูก เอาแค่ลูกก็ขนร่วงแล้ว
อะไรเงี้ยอย่างที่ผลักประตูเข้าไปปังปังผลักประตูเข้าไปเองอ่ะ
อืม
เออ เช้ามาก็ไปเรียกกลางคืนมาบางทีหา
ผลักประตูเข้าไป
แล้ว
คนไม่มีก็
ตี 5กว่า6 โมงอ่ะก็เปิดตัวให้มันจะออก
เรียกอีกอะเปิดเข้าเปิดออกให้มัน
มันมีเวลาของมัน
เอานอนด้วยก็ไม่ได้เพราะเราไม่ได้เอาถังทรายเข้าไป
ออกมาขี้มาเยี่ยว
เออ
ใช่
ไง
เออ
ใช่จะเหม็น
ใน
ก็กลัวมัน
ขี้
ถาดทรายเขาแหละ
ไอ้นี่เออ ยังคิดว่าจะเอาไปด้วยกูจะเอาไปยังไงวะ
อืม พวกเอาไปด้วยสงสารมัน
ก็ขึ้นรถไป
เออไม่เป็นไร
เอาขึ้นรถมันจะนั่งยังไงวะไกลก็ไกล
มัน
ตะกร้ามีอ่ะ
ตอนฉันกลับบ้านยายยังเอาไปด้วยเลยไอ้แมวนั่นน่ะนอนนี่ก็นอนทั้งวันน่ะ
ก็คือมันห่วงอ่ะยิ่งกว่าลูกอีกอะ
เออ
แล้วมันก็ว่า
ไม่มีตังค์ไปเที่ยวยโสธร
แล้วก็
เออ
มันก็อยู่บนรถนั่นแหละ
ไม่อยากเลี้ยง
อยู่บนรถยายบอกมา
ขี้เกียจไปซื้อตะกร้าเปลืองตังค์
ไม่นอนนะมันไม่นอนในตะกร้านะ
มันมีปลอกคอมันต้องใส่ตะกร้าปลอกคอไปแล้วเอาไว้ในรถเผื่อเอาลงฉี่ลงเนี่ยมี
แล้วก็เอาเชือก
ไม่ใส่แพม
ถาดไปก็
มันอ่ะชอบไป
เพิร์สเดี๋ยวใส่แพมเพิร์สได้
เออเพื่อนก็ได้
มันชอบไปตะกุยรถไง
อืม
อ๋อ
ไอ้หนังหนึ่งอ่ะพังหมด
ไม่มันคือไปเกาะดูว่าอะไรวะอย่างเงี้ยเข้าใจไหมไปโดนไอ้นี่
อืม เออเออเออ
แต่ก่อนอย่างเดียวไม่เท่าไหร่ตะกุย
มันก็หน่อย
อ๋อตะกุยได้เหรอ
กลัวมันตะกุย
อืม
แล้วก็ตัดเล็บให้
อ๋อ
งั้นใส่ถุงมือไปเด
มันเนาะ
ดัก
ถุงมือใครอีกอะ
เอามีถุงมือเหรอ
แมวมันจะมีถุงขา
แมวมีถุงเออใส่
อ๋อ งั้นซื้อถุงมือไอ้นุช
เออ
เอามาสั่งเลยไหมออนไลน์
ที่เป็นถุง
ถุงเท้าอ่ะเหมือนถุงเท้าอ่ะ
หมาแมวแล้วถุงแมวน่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ผูกเป็นข้อ
เออ
อ๋ออ๋อเออ
ไว้
เออถ้ามันไม่รำคาญแกะออกนะ
ดีไว้ยดีไว้ย เอองั้นก็ซื้อถุงเท้าแล้วก็ปล่อยมันในรถเลย
ถุงเท้าที่มันเป็น
ฮะ กี่คู่เท่าไหร่
มันมีนะไม่รู้
คู่เท่า
ไม่รู้เหมือนกันเห็นมันมีแขวนขายอยู่อ่ะในร้านอาหารสัตว์อ่ะพวกนั้นอ่ะ
เท่าไหร่ เอาไปดู มันขายอยู่เป็นถุงๆน่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าใส่แล้วมันจะรำคาญแกะออกทั้ง
ไม่ขนาดเอา
ไม่เคยใส่
วันหรือเปล่า
ที่เชือกผูกมาเนี่ยมันยังไม่
ไม่
เออ
เอาเลยมีมันเดินไม่เป็น
มันจะเดินไม่เป็นนะถ้ามันใส่อ่ะ
เออมันจะได้ไม่ค่อยเป็น
เดินแบบก้าวขา
เออ
เดิน
แปลกๆอ่ะ
มันจะแบบ
สะบัดสะบัด
ไม่มันขามันจะเดินก้าวแปลกๆอ่ะ
เออ ใช่ใช่
มีอยู่ทีหนึ่งรู้สึกใส่ที่คล้องคออ่ะ
ก็ ใส่เพราะเวลาอยู่บนรถไง
ซื้อมายังไม่เคยใส่เลยพาไปเดินอีดีนี่บอก
เออ
เออ
อย่าพาไปเดิน
เนี่ยพอใส่นี่นะมันเหมือนถ้ามันจะเดินแปลกๆเดินแบบ
ไป เดินไม่เป็น
เออ
เดินไม่เป็นเลย
มันไม่เคยใส่ไง
เดินไปเบี้ยว
มันมีอะไรมารัดตัวมันไง
ต้องใส่บ่อยๆ
อืม
มันไม่ชินไงมันไม่มันไม่
บางทีก็เอาคล้องกับสร้อยคอกระดิ่งมันเลยไม่
มัน
ไปใส่กระดาษทิชชู่ไหม
ต้องใส่แขนมัน
นะ
อะไร
ที่ร้านกระดาษทิชชู่ที่เขาซื้อเป็น20 บาทเห็นไหมแต่ว่ามันใส่
อ๋อ
อืมไม่มีเป็นนั่นอยู่ที่ไหน
ในเนี้ย เนี่ยบงแชร์ให้มา
เกะกะ
กูไม่รู้จะไปทำอะไรเอาไปแล้วนะ
โอ้ไม่เอา
ใส่อันนี้กระดาษ
ไอ้กระดาษ
มีเป็น
ทิชชู่
เป็นแผ่นๆเลยเลย
ม้วนๆอยู่ที่บ้านน่ะ
เนี่ยดึง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอามีตังค์ปะล่ะ เอาตังค์ดีกว่า
อันนี้เอออันนี้ไม่เอา
เออคุยกันง่ายกว่าเยอะไอ้ของเขิงมัน
ไม่เอามีตังค์ปะล่ะ
อันนี้ไม่เอา
ทำไม
คิดว่าจะเอา
กี่โมงแล้วนี่
กี่โมงเหรอ
กี่โมงแล้วอ่ะ
นาฬิกาเสียอยู่ เดี๋ยวต้องเอานาฬิกาไปซ่อมอีก
เที่ยง51 57
ฮัลโหล